การขายสินค้าบน eBay ระหว่างแยกค่าขนส่งกับรวมค่าขนส่งไปในตัวสินค้าแล้วตั้งค่าเป็น Freeshipping อันไหนดีกว่ากัน สวัสดีครับ ผมโค้ชศักดาออนไลน์เมเกอร์นะครับ ก็เป็นผู้แนะนำวิธีการขายสินค้าออนไลน์ ขายสินค้าไทยไปต่างประเทศแบบง่ายๆผ่าน ebay.com มีพี่น้องถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าระหว่างแยกค่าขนส่งให้ลูกค้าเห็นกับรวมค่าขนส่งแล้วตั้งเป็น Freeshipping อะไรขายดีกว่ากัน อธิบายขยายความทั้งสองส่วนนี้ให้ฟังนะเป็นเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการแยกค่าขนส่งบน eBay เนี่ยไม่ว่าเราจะรวมค่าขนส่งหรือแยกค่าขนส่งเนี่ยสามารถทำได้ทั้งสองสำหรับช่องทางแรกที่พี่น้องถามมาว่าเราสามารถที่จะแยกค่าขนส่งออกให้ลูกค้าเห็นทำได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยบน eBay ก็ไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับว่าเราเนี่ยจะรวมเอาค่าขนส่งไปกับตัวสินค้าก็ได้ แล้วตั้งเป็น Freeshipping หรือจะตั้งราคาแล้วก็แยกค่าขนส่งต่างหากนี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องของการแยกค่าขนส่งข้อดีก็คือลูกค้าจะเห็นราคาจริงครับที่เราขายและราคาค่าขนส่ง ซึ่งก็จะแยกออกจากกันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้ว่าราคาสินค้าจริงเท่าไหร่ครับแล้วก็ค่าขนส่งจริงเท่าไหร่ข้อดีของการแยกค่าขนส่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราแยกค่าขนส่งออกจากราคาสินค้าเนี่ยจะทำให้นะครับราคาสินค้าดูถูกลงไม่เหมือนกับการที่เรานะครับเอาราคาสินค้ารวมกับค่าขนส่งเราตั้งเป็น Freeshipping เนี่ยมันจะรวมกันซึ่งทำให้ลูกค้าดูแล้วว่าราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าโดยประสบการณ์ของผมแล้ววิธีการซื้อของลูกค้าเนี่ยครับเวลาที่เขาจะซื้อสินค้าเนี่ยนะครับเขาก็จะเปรียบเทียบก่อนว่าระหว่างแยกค่าขนส่งกับ Freeshipping รวมค่าขนส่งไปแล้วกับตัวสินค้าเนี่ยอันไหนแพงกว่ากันนะครับเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าคลิกซื้อทุกครั้งนะครับ eBay เขาก็จะรวมราคาเต็มที่ลูกค้าต้องจ่ายสมมติว่าเราตั้งราคา400 บาทนะครับแล้วก็แยกค่าขนส่งเนี่ย200 บาทก็จะรวมกัน600 บาทนะครับเวลาที่ลูกค้าคลิกสั่งซื้อสินค้าก็คือ eBay จะรวมให้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมค่าขนส่งไปกับตัวสินค้าเนี่ยนะครับลูกค้าก็จะเห็นเลยว่าราคาสินค้าตัวนี้นะครับอยู่ที่600 บาทแล้วก็ตั้งเป็น Freeshipping เนาะมันก็มีความแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าลูกค้าเห็นว่าแยกค่าขนส่งและ Freeshipping รวมกันเนี่ยราคาไม่แตกต่างกันมากหรืออาจจะถูกกว่ากันเล็กน้อยเนี่ยนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกซื้อทั้งแยกค่าขนส่งหรือ Freeshipping ก็ได้เช่นกันแต่มันมีหนึ่งประเด็นนะครับที่ทุกคนจะต้องคิดแล้วก็ ตรึกตรองให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะ เลือกใช้ฟังก์ชันไหนเนาะ โดย หลักการแล้วนะครับ eBay เนี่ยเขาจะ ดึงสินค้านะครับ ที่ พ่อค้าเนี่ยตั้งเป็น free shipping ให้ลูกค้าดูก่อนเสมอ นั่นก็หมายความว่าสินค้าที่ ตั้งเป็น free shipping eBay จะช่วยดันให้อยู่หน้าแรกๆ ก็คือมาก่อน ร้านค้าที่เป็น แยกค่าขนส่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับของคนที่ รวมค่าขนส่งไปกับตัวสินค้าแล้วก็ตั้งเป็น free shipping อันนี้เห็นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าระหว่างแยกค่าขนส่งและรวมค่าขนส่งไปกับตัวสินค้าแล้วตั้งเป็น free shipping อันไหนดีกว่ากันเนี่ย อันนี้ให้พี่น้องพิจารณาเอง แต่ถ้าโดยประสบการณ์ของผมแล้วเนี่ย ผมก็เคยแยกค่าขนส่ง ออกจากตัวสินค้าเหมือนกัน แต่ประสบการณ์การขาย น้อยกว่าการที่เรารวมค่าขนส่งไปกับตัวสินค้าแล้วก็ตั้งเป็น free shipping นะครับ ที่โอกาสขายง่ายกว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่า eBay เขาช่วยดันสินค้าที่ตั้งเป็น free shipping นั่นเองนะครับ พอถึงตรงนี้เนี่ยพี่น้องทุกท่านก็จะแยกออกเลยใช่ไหมครับว่าเราจะตั้งค่าเป็น free shipping ดี หรือว่า จะแยกค่าขนส่งให้ลูกค้าเห็นชัดเจนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวสินค้าด้วยนะครับว่าเหมาะกับการแยกค่าขนส่งไหมหรือว่า เราจะตั้งเป็น free shipping แต่โดยหลักๆแล้วนะครับผมพูดเสมอว่าเราเนี่ยควรจะศึกษาคู่แข่งให้ดีนะครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาแยกค่าขนส่งไหม หรือว่าเขารวมค่าขนส่งไป กับตัวสินค้าเลย อันนี้เราก็อาจจะใช้ mindset หรือวิธีคิด การตั้งราคาสินค้าเนี่ยเหมือนกับเขาเลยก็ได้ ถ้าเกิดเขาแยกเราก็แยกนะครับ ถ้าเกิดเขารวมเราก็รวม หรือว่าถ้าเขาแยกแล้วเรารวม ค่าขนส่งเนี่ยเราก็ตั้งราคาให้ถูกลงสักนิดนึง ถ้าเราไม่ขาดทุน โอกาสที่เราจะติดหน้าแรกแล้วก็ขายสินค้าได้ง่ายกว่าแบบแยกค่าขนส่งก็เป็นไปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยผมก็จะใช้ไอเดียจาก คำถามหรือปัญหาของพี่น้องที่ถามมาในช่อง YouTube ของผมนั่นเอง ก็นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่พี่น้องหลายคนถามมาว่า เราจะแยกค่าขนส่งดีหรือว่าเราจะรวมค่าขนส่งแล้วเป็น free shipping วันนี้ตอบให้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนเนี่ยดูคลิปแล้วมีปัญหาหรือว่าติดขัดในเรื่องของการดูคลิป หรือติดขัดในเรื่องของการทำ eBay เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปตอบแบบนี้ ให้กับทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และมีความรู้กับทุกท่านนะครับอย่าลืม กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ